ของเราที่เราไปขายงานเกษตรแฟร์ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับผลตอบรับก็ พรั่งพรูอยู่เหมือนกัน
โอ้ครับผม
ใบเดียวครับขอบคุณครับ
นี่ครับ
เอาอีก
ไส้ทะลักออกมาเลยนะฮะ
ก็แค่นี้ครับใบเดียวพอครับ
วันละกิโลครับเฮีย
โดยประมาณน่าจะสัก วันละยี่
ยี่ยี่สิบโล
สามชิ้นห้าสิบครับ ได้จ้าสักครู่นะ
อ่า
เพราะอย่างเงี้ยมันจะหอมครับ
ครับ แต่ย่างเตาถ่านนี่มันหอมอยู่แล้วนะ
ผ้าหอมอยู่แล้ว
ครับครับหอมอยู่แล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ ตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับ
ได้ครับขออนุญาต
เขตตลิ่งชัน
ร้อนก่อนเพื่อความอุ่นใจ
กรุงเทพมหานครนะครับ ก็ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับร้านนี้เป็นร้านพริกหนุ่มทรงเครื่องไส้แตกนะครับ
อาจจะมีปนบ้างนะครับพี่ครับ
ก็นี่ จากตลาดจีนโบราณซัก ซักแง้วนะครับ
ราคาของอ่าน
มาจากสัตหีบนะฮะร้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในร้านกันนะครับ
ทานได้เลยครับพี่ครับ ไม้ทานเลยไหมฮะอ่าโอเคขออนุญาตครับทิชชู่ดึงได้นะครับ
นี่ครับ
สามชิ้นห้าสิบครับ
สามชิ้นห้าสิบบาทนะครับร้านนี้
ไส้เป็นเนื้อปลาอินทรีผสมกับไก่ครับผม
โอ้
เอาสองกล่อง
ปลาอินทรีกับไก่นะครับ
เอาไอ้นั่งก่อนโอ้โหนั่งก่อน ทำรายการอยู่แล้ว เท่าไหร่ครับพี่ชุดหนึ่งเนาะได้ครับ
มันไม่ได้มา
อ้าว
มันรออยู่ตรงนู้น
ทำไม
มันคงไม่อยากมาคุยกัน
สองชุดได้ครับพี่เดี๋ยวจัดให้ครับผม
โอ้ ปลาสั่งสองชุดเลยครับ
ไอ้ที่ดำๆนี้ลอกได้นะครับไม่ต้องกังวลใจเพราะเราย่างเตาถ่านก็ประมาณนี้ครับผม
ลอกแล้วเอามาใส่ไว้ในกล่องฉัน
อืม เป็นสูตรเตาถ่านนะฮะ
ฉันชอบ
ร้านนี้
ให้สี่นะครับเป็นเจ็ด ขออนุญาตครับนะได้ไม้ได้ครับเดี๋ยวจัดให้
พอมันอย่างเงี้ยแล้วมันจะหอมไง
ขอบคุณครับ ครับ
ทางร้านมาขายวันไหนบ้างนะครับพี่
เอ่อร้านตลาดมีเสาร์อาทิตย์ครับขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ครับผม
แต่ว่าเราก็จะมีขายหลักอยู่ที่ตลาดจีนชักแง้วด้วย
ครับผม
สัตหีบครับผม
โอ้มาจากสัตหีบเลยนะครับ
ครับผม
ร้านนี้นะ ขายกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
เอ่อผมจะมาตั้งร้านตั้งแต่เก้าโมงจนถึงสามโมงเย็นนะครับ
ครับ
หกชั่วโมงใช่
อ๋อครับผม
ลองดูครับของ ของสูตรโบราณครับ
ครับสูตรโบราณนะฮะ
ครับ
ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ
ฮะ
หาหาทานยากครับ อยู่นู่นนี่ขายทุกทุกวันเลยไหมที่นู่นนะ
ไม่ครับเราก็อย่างเมื่อวานนี้ผมขายตลาดจีนชักแง้วก็คือ
ครับ
เสาร์อาทิตย์ละทุกวันเสาร์ แล้วก็ถ้าเป็นตลาดนัดก็จะเป็นที่จตุจักรบ้านฉางอีกที่หนึ่ง
อืม โอ
แค่นั้นครับเราออกตลาดแค่นั้น
้ ครับแค่นั้นเองนะฮะ
แล้วก็จะมีสาขาที่น้องเอาไปเอาไปซื้อไปขายก็จะมีที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง
ครับ
แล้วก็ออกงานอีเวนต์ทั่วไป
อืม
ครับป้ายนี้เลยครับ
ก็ เบอร์เบอร์ตามหน้าร้านเลยใช่ไหมฮะอ่าเบอร์ศูนย์แปดศูนย์นะครับสี่เก้าเจ็ด
ครับ ครับ ใช่ครับ
สี่สองแปดเจ็ดนะครับแล้วก็ ไส้นี่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ไส้เดียวเลยครับเราทำไส้เดียว
โอ้ไส้เดียวนะฮะโอ้
เดี๋ยวให้คุณช่างภาพไปลองทานเผ็ดได้เปล่าอ่ะเผื่อบางเม็ดมันอาจจะมีเผ็ดบ้าง
ได้ครับได้ครับ
โอเค ลองดูครับถ่ายไปไม่ได้รสชาติหรอกครับ
ต้องต้องชิมใช่ไหมฮะ
ต้นถ่ายต้องลองครับผม
ไม่ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มไม่ต้องอะไร
อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
ระวังร้อนอย่างเดียว
นี่
นี่ครับรออยู่ <laughs> ขอบพระคุณครับ สักครู่นะ
อันนี้มันตกชิ้นละเท่าไหร่ฮะ
อ่าปกติแล้วถ้าไซส์อย่างนี้เลยชิ้นละยี่สิบครับสามชิ้นห้าสิบ
โอ้ครับผมชิ้นละยี่สิบเลยเนาะ ร้อนๆเลยครับ อืมหอมพริกนะครับ อืมด้านด้านไส้นี่อร่อยนะครับ เนี่ยครับ อืมหอมพริก ไส้อร่อยนะครับ แต่เด็กนี่ไม่ไม่น่าจะทานได้นะครับเด็กครับ เพราะว่า
เด็กไม่เหมาะครับเด็กไม่เหมาะ
เด็กไม่เหมาะนะครับค่อนข้างจะเผ็ดเลยนะครับ
บางมันอยู่ที่ช่วงเวลาของของฤดูด้วยครับบางทีไม่เผ็ดเลยก็มีฝรั่งซื้อไปเนี่ยไม่เผ็ดเลย
ครับ อืม ครับ
ใช่
อืม
แต่บางช่วงที่คือเนี่ยเข้าหน้าแล้งเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเผ็ดหน่อย
ครับ
ถึงแม้ว่ากระทั่งจะคว้านไส้แล้วก็ตาม
ครับอันนี้มีมีมีเม็ดไหมครับ
มามันอาจจะมีปนติดอยู่บ้างครับ
อ๋อติดอยู่บ้างอืม
เพราะเราคว้านเท่าที่เราทำได้
ครับผม อืม แซ่บ
ตรงไหน
แซ่บมากครับ สุดยอดครับ อร่อยอร่อย
ครับสวัสดีครับพี่
สูตรโบราณเลยนะครับ
ขออภัยขออภัยแบบนึงนะครับนิดนึงขอบคุณครับโชคดีครับ กลับไปหน่อยกลับข้างใน สามชิ้นห้าสิบครับ เอ่อให้ชี้ได้สองชิ้นครับว่าเลย ให้เลือกได้สองชิ้นอ่า เลือกเลย
ดำๆนี่มันจะเป็นอ่านี่นะฮะเป็นเปลือกนะฮะ
อ่า เอาให้คุณตามใจ
ใช่เป็นเปลือกครับเป็นเปลือก
ครับเป็นเปลือก
อันนี้ครับ
เป็นเปลือกของพริกนะครับ
ใช่ครับ
ขออนุญาต
ครับ ปกติพริกนี้เขาจะเอามาทำน้ำพริกนะครับ
ใช่ครับ เอาเอาเอามาเป็นพวกอะไรนะ
ไม่เพราะว่า ถ้าเกิดลูกค้าเลือก
ผัดพริกหวานผัดอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าใช่
อ่าครับผมครับผม บาร์บีคิวอะไรเงี้ยนะฮะครับ
ใช่ใช่ครับ
โอ
ไม่ไปครับพี่ส่งไก่ครับ
้ แต่นี่เอามา
คนอื่นคนอื่นคนอื่นอาจจะกลัวครับแต่ว่าของของผมนี่
เป็นยัดไส้นะฮะ ครับ
ชอบกินมันหอม
ชอบกิน
ไม่หมูครับร้านเราไม่ได้ทำหมูขออภัย
โอ้
มาด้วยกันไหมครับ โอเค ใบเดียวครับขอบคุณครับ
นี่ครับ
เอาอีกครับเอาอีกชุดหนึ่งก็แค่นี้ครับใบเดียวพอครับ
ไส้ทะลักออกมาเลยนะฮะ
ถ้าให้อีกใบผมก็ให้อีกสองชุดครับ ข้างบนยังลงไม่ได้เลยครับต้องรอสักพักหนึ่งใช่ครับ นะผมแยกใส่รวมนะครับ ขอบพระคุณมากครับเดินทาง
ไหม้ป่ะครับตรงนี้
ไม่ครับยังไม่ยังไม่ถึงขั้นไหม
อย่างนะ
อันนี้ละไม่
ไหม้แล้ว
แต่ เสน่ห์มันคือเปลือกเนี้ยมันลอกได้ครับ
เรา ลอกได้อืม
ใช่ลอกแล้วก็จะเขียวเหมือนเดิมเนี่ยเห็นไหม
ครับผมครับ
พริกหนุ่มฮะพริกหนุ่ม
พริกหนุ่มครับพริกหนุ่ม
มันก็จะมันก็จะหอมไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกับที่เขาเอาไปตำละครับปกติที่ย่างถ้าดำก็คือจะลอกเอา
ครับ ครับครับ ครับ เอาไปทำน้ำพริกนี่ก็คือ
ตัวนี้แหละฮะที่เอาไปทำพริก
ครับก็ต้องลอกออกเหมือนกันนะฮะ
เหมือนกันครับเวลาย่าง
อยู่หน้าเตานี่ร้อนนะครับไม่ใช่ไม่ร้อนนะฮะ
ร้อนครับ ครับ สามชิ้นห้าสิบครับ
เนี่ย
สี่ชิ้นเจ็ดสิบสามชิ้นห้าสิบ
ลูกค้าเข้าตลอดนะครับร้านนี้ครับ
ครับ
ขายดีนะ
ได้ครับพอได้ครับ
ขายวันละกี่ชิ้นครับเนี่ย
โอ้นับเป็นชิ้นได้ครับถามว่าขายวันละสักกิโล
เป็นโลใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้
ผมเรียนแจ้งก่อนนะครับพี่ไอ้ดำๆนี่คือเราลอกได้นะครับเราต้องเรียนแจ้งก่อนเลย
อ่า วันละกิโลครับเฮีย
โดยประมาณน่าจะสัก วันละยี่
ยี่ยี่สิบโลโอ้พริก
ใช่ น่าจะนะครับ
พริกยี่สิบโลนะครับ
พริกอาจจะยี่สิบห้าเนื้ออาจจะเป็นเนื้อประมาณกันนะครับยี่สิบโล
อ่า ครับครับประมาณนั้นนะฮะ
แล้วแต่ไซส์ของพริกอีกครับ
ครับ
ใช่
โอ้อันนี้พริกนี่ไซส์ไซส์นี่ใหญ่
ใหญ่ใช้ใช้พิเศษครับ
ใหญ่พิเศษเลยนะฮะ
ฮัลโหลพี่ว่า ไม่ได้ไปเดี๋ยวเอาไปขายบ้านฉาง เออ เอาพี่เอาสองหกชิ้น โอเค เอาไปเดี๋ยวเราไปขายบ้านฉางเนื้อด้วยข้างบนโอเคครับ โอ้โหร้อนจ้า โอ้โหขอบพระคุณครับ เย้ ได้เลยครับหยิบได้เลยครับหยิบได้เลยขออนุญาตครับไม่ได้บอกขออภัยครับ พี่ทานได้ไหมครับ อ๋อพี่เหมือนกันเหมือนเลยอันนี้ลอกได้นะพี่นะ ลอกได้นะครับที่มันไหม้ลอกได้นะครับขออภัยด้วย
ลอกออกแล้วก็ทานเลยครับ
อ่าฮะ
ขาวจั๊วะเลยครับข้างใน
ทานเลยเหรอพี่ร้อนนะระวังขอบคุณครับ ได้ครับ
ตอนนี้สุกไม่ทันนะ
<laughs> สามชิ้นห้าสิบครับ ได้จ้าสักครู่นะ
อ่า เพิ่งเคยเห็นนะของแปลกนะครับ ไม่ค่อยมีคนขาย
ไม่ค่อยครับมีใครทำครับ
ไม่ ไม่ค่อยมีใครทำเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ต้องยอมรับต้องยอมรับครับ
น้อยครับ คือมีฮะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นหมู
เป็นหมูใช่ไหมฮะ แต่นี่เป็นปลากับ
ปลาอินทรีครับผสมกับไก่
ครับปลาอินทรีไก่นะฮะ
ปลาอินทรีผสมไก่ครับ ลูกค้าถามว่าทำไมไม่เอาเป็นปลาอย่างเดียว
ครับ
ผมตีไม่ได้ครับ ถ้าไม่ผสมแป้งทุกอย่างถ้าเป็นปลาถ้าไม่ผสมแป้งตีไม่ขึ้นครับ
อืม ครับ
สามชิ้นห้าสิบครับพี่ มาไหมครับ ทิชชู่ถ้าพี่จะใช้พี่ดึงเองเลยนะขออนุญาตครับ ขอบคุณครับครูครับ
เอาเอาไม่เมี่ยง
ไม่เมี่ยง
ไม่ไหม้มาก
ไม่พอดีพอดี
ปกตินี้เปลือกก็สามารถรับประทานได้เลยนะฮะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็มันดำหน่อยก็คือลอกออกได้
ได้เลยครับของเราย่างไม่ไม่เหนียวใช่ครับ มันไม่เหนียว
ครับ
มันไม่ค่อยเหนียวครับ ได้ไหม <laughs> ต้องถามลูกค้าก่อน
แซ่บมากครับร้านนี้สุดยอดชิมแล้ว <laughs> รับประกัน
รับประกันความรับประกันความแซ่บแซ่บ
<laughs>
ครับคุณลูกค้าขออภัยนะครับไม้จะใช้หยิบได้เลยนะฮะ
นี่ ถังละสองกล่อง
หนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับ ได้ครับ มีกลิ่นอายของการไหม้นิดๆเป็นไรไหมครับ โอเค ถ้ามันไม่สามารถลอกได้นะครับเปลือกโอเค
ลอกร่อนออกเลยครับ
เพราะอย่างเงี้ยมันจะหอมครับ
ครับ แต่ย่างเตาถ่านนี่มันหอมอยู่แล้วนะ
ผ้าหอมอยู่แล้วครับ
ครับครับหอมอยู่แล้ว
แต่บางตลาดเขาก็ไม่ให้เราใช้
อ๋อครับผม
เสียอรรถรสตรงนี้แหละครับ
ครับเป็นอะไรฮะเป็นเตาอินฟราเรด
เตาอินฟราเรดใช่
ครับ
บางสาขาที่จะเห็นบางทีอาจจะเป็นเตาอินฟราเรดหรือว่ามาเจอผมมาตามงานอาจจะเป็นเตาอินฟราเรดบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าสถานที่มันไม่เอื้อจริง
ครับ ครับ อ๋อครับผม
ขอบคุณมากครับ
ห้ามใช้นะฮะ
ฮะช่วยสู้เตาถ่านเราไม่ได้
ครับสู้เตาถ่านไม่ได้หอมกว่า
ใช่ครับ
ชิ้นดีเนี่ย เผ็ดนะคะ
มันอาจจะมีบ้างครับ <laughs> กลัวมิสเตอร์ไม่ไหว
สตาร์ทเขาไม่เคย
<laughs> ครับผม
กินกินแต่ไส้ได้ครับ
<laughs> ถ่านเราก็ต้องใช้ถ่านอัดอย่างดีครับ ไม่งั้นมันจะทำให้ขี้เถ้าฟุ้งไปติดของได้
<laughs> ครับ อ๋อ เป็นถ่านอะไรนะครับเนี่ย
ถ่านอัดแท่งครับผมถ่านถ่านวิทยาศาสตร์ครับ
ถ่านอัดแท่งนะครับ ครับมันจะนานหน่อยนะครับถ่านวิทยาศาสตร์เนี่ย
ใช่ครับมันจะมันควบคุมอุณหภูมิได้แล้วก็
ครับโอ้
แล้วก็มันผมมองว่ามัน มันไม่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 ฟุ้งให้กับลูกค้าครับ
ครับ ไม่งั้นนี่ถ้าย่างอย่างนี้นี่ฟุ้งหมดเลยนะ
ใช่ครับเพราะน้ำมันลงอะไรมันลงมันก็จะอาจจะมีบ้างแต่มันไม่ฟุ้งเหมือนกับถ่านทั่วถ่านธรรมดาทั่วไป
ครับ อ๋อ เสร็จแล้วก็ทำการย่างนะครับ
ของเราที่เราไปขายงานเกษตรแฟร์ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับผลตอบรับก็ พรั่งพรูอยู่เหมือนกัน
โอ้ครับผม วันหนึงก็พริกก็หลายร้อยโลนะครับ
อ่าได้อยู่ครับ
ได้อยู่นะฮะ
ต้องขอบคุณลูกค้าครับที่
ครับ
ให้การต้อนให้การตอบรับกับสินค้า
ครับผม
เดี๋ยวนี้ผมมองว่า ผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่จะอร่อยอย่างเดียวไม่ได้ครับ
ครับ
ต้องมี ต้องมีรูปลักษณ์อัตลักษณ์ของมันด้วย
ต้องแปลกใหม่
อ่าใช่ครับ
แปลกใหม่ราคาถูก
แปลกใหม่ราคาหยิบจับต้องได้แล้วก็รสชาติถูกปาก
อ่าจะ ครับผม ครับถ้าถูกปากนะ
ครับผม เจ้าของร้านสิครับอย่าเรียกว่าผู้ช่วย
<laughs>
สามชิ้นห้าสิบเหมือนเดิม ได้จ้า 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 ยิ่งดีจ้า เจ้าของฮะผมนี่แหละผู้ช่วย <laughs> เบิร์นพร้อมเพย์ครับผม พร้อมแล้วบอกนะครับ ศูนย์แปดศูนย์เอายังนะครับ สี่เก้าเจ็ด สี่สองแปดเจ็ด ไซส์มันย่อมผมให้เป็นเจ็ดนะครับ หนึ่งร้อยครับพี่ <laughs> ขอบพระคุณครับ ลูกค้าเริ่มให้การต้อนรับมากขึ้นครับ ใช่ลูกค้าเห็น <laughs> ตอนนี้ลูกค้าเห็นถ้าไปอยู่ตรงนู้นลูกค้าไม่เห็นไหมเอาไหมฮะ เอาได้ผมหยิบให้ครับโอเค
ลูกค้าตอบรับดีมากนะครับ
ขอบพระคุณครับ ลองอยากลองของโบราณนะครับของที่หาทานยากตามตลาดนัดทั่วไปนะครับเรียนเชิญที่หนึ่งนะครับหลักๆเลยคือตลาดน้ำคลองลัดมะยมทุกวันเสาร์อาทิตย์
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็ตลาดจีนโบราณชักแง้วที่สัตหีบนะครับแล้วก็จะเป็นสาขาของเราอยู่ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง
ครับผม อ่าฮะ
ทุกเสาร์อาทิตย์เหมือนกัน
โอ้
นะครับยังไงถ้าอยากลองหรือยังไงก็เรียนเชิญได้ครับราคาย่อมเยาครับสามชิ้นห้าสิบไส้เป็นเนื้อปลาอินทรีผสมกับไข่ครับ
ครับผม ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณเฮียมากเลยนะครับครับครับสวัสดีครับ
โชคดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับโชคดีครับ
ครับ